ผมเองครับรอง
ทองดี ผมเป็นห่วงคุณอยู่พอดีเลย
ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกรองครับ แล้วผมก็มีหลักฐานสำคัญจะให้รองด้วยครับ
หลักฐานอะไร
โอ้ทางนี้ มาเร็วโมไป
เดี๋ยวจ้า จ้า รายละเอียดการค้ามนุษย์ที่เสี่ยก้องทำครับ หลินเอามาให้ผม
นี่น่าล่ะ เสี่ยก้องมันถึงได้ฆ่าปิดปากหลิน แต่ผมคิดว่าพวกมันยังไม่รู้นะ ว่าหลินเอาหลักฐานพวกนี้มาให้คุณก่อน
ใช่ครับ อ๋อ นี่ เครื่องบันทึกเสียง ผมเอามาคืนรองครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างโม ผมเอามื้อเย็นมาฝาก
เครื่องบันทึกเสียง จะพาผมไปไหน
ส่งมึงลงนรกเลย
ผมบันทึกเสียงจ่ามีกับหมวดชัยที่คุยกับผม น่าจะเป็นพยานแวดล้อมได้ครับ
ขอบใจมากหมู่
หมวดครับ ไอ้ทองดีเนี่ยผมขอนะครับ
ทำไมวะ
พ่อหมวดฆ่าไอ้พงไปแล้ว ไอ้ทองดีให้ผมแล้วกัน หมู่พงไม่ได้ฆ่าตัวตาย ฝีมือพวกแก
ไอ้พงษ์มันสอดรู้มากไปหน่อย เลยโดนสั่งเก็บเหมือนเองนั่นแหละ ไอ้ทองดี ตอนสุดท้าย ก็ตายเหมือนกัน
รองครับ รองจะเอาหลักฐานพวกนี้ ไปให้ผู้กำกับไหมครับ
คืนเอาไปให้ ก็เหมือนโยนหมูเข้าปาก ผมจะเก็บหลักฐานนี้ไว้เอง ตอนเนี้ยเราต้องหาหลักฐานว่าฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าหลินคือใคร แล้วผมคิดว่าหลักฐานสำคัญเนี่ย น่าจะอยู่ที่บ้านเสี่ยก้อง
ผมจะเข้าไปเองครับ
ไม่ได้นะหมู่มันอันตราย
มันไม่มีอะไรอันตรายไปกว่านี้แล้วครับรอง ผมจะระวังตัวครับ รองก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ เราจะฉีกหน้ากากเปิดโปงพวกทำชั่วพวกนี้ให้มันไม่มีที่ยืน
เราจะจับพวกคนเลวทุกคน ไปชดใช้กรรมในคุกให้หมด
ครับ คุกมีไว้ขังพวกทำผิดทำชั่ว ไม่ใช่พวกคนจนอย่างที่เราเคยได้ยินกัน
BUGABOOINTER